One, two, three, four.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับกองทุนประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะแนะนำเป็น สอง กองทุนด้วยกันนะครับ กองทุนติดดาวของเราก็คือ เอ เอส พี India นั่นเองครับ ก็ตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างแข็งกว่าตลาดอื่นๆนะครับ ตลาดอื่นก็ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ แต่ตลาดหุ้นอินเดียก็ยังมีความแข็งแรงอยู่จากเม็ดเงินลงทุน domestic ที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ ผมก็มองว่ามีโอกาสปรับตัวไปต่อได้ครับ อีกกองทุนนะครับก็จะเป็นกอง เอ เอส พี ยู เอส Small นะครับ หุ้นเล็กสหรัฐนะครับผม ซึ่งก็จะได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยโดยตรงเลยนะครับ จากทางเฟดนะครับที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยประมาณ สอง ครั้งนะครับในปีนี้ก็ เอ เอส พี ยู เอส Small ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่จะเล่นธีม rate cut นะครับผม ต่อไปจะมาสรุปภาวะตลาดทุนรายสัปดาห์กันนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็ นำโดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับที่ปรับตัวลงแรงสุดเลยนะครับ หลังจากที่ทาง บี โอ เจ เนี่ยได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณ สิบห้า basis points นะครับ ก็มาเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในการประชุมวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ คนเลยมองว่า บี โอ เจ ค่อนข้างออกมา hawkish มากๆครับ ก็ส่งผลให้ค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ สู่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เยนไปแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะกดดันหุ้นในกลุ่มส่งออกได้นะครับ ตลาดหุ้นก็เลยปรับตัวลงค่อนข้างแรงในวันศุกร์ครับ นอกจากนั้น บี โอ เจ ก็จะมีการลดการเข้าซื้อตัว government bond ลงด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการประชุม บี โอ เจ ให้ฟังใน Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้ครับ สำหรับทางฝั่งสหรัฐนะครับ เฟดก็มีมติคงดอกเบี้ยเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าคำแถลงเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาเฟดเนี่ยจะเน้นควบคุมเงินเฟ้อเป็นหลักนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะเปลี่ยนมาเป็น dual mandate แล้วนะครับ ก็คือจะโฟกัสทางด้านเงินเฟ้อ แล้วก็ตลาดแรงงานควบคู่กันไปด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันตลาดแรงงานเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณชะลอตัวมาสักพักแล้ว และล่าสุดเมื่อวันศุกร์ตัวเลข non farm payroll นะครับก็ออกมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับ ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนอกจากนั้นตัว unemployment rate เนี่ยก็ดีดขึ้นอีกนะครับ จาก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบเกือบ สาม ปีเลยทีเดียวครับ ด้าน ไอ เอส เอ็ม Manufacturing Index นะครับ ก็ปรับตัวลงมาสู่ระดับ สี่สิบหกจุดหก ก็เป็นหนึ่งใน leading indicator นะครับ ที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเริ่มมีการชะลอตัวลงแล้วนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยปัจจุบันมองว่าเฟดเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนแน่ๆนะครับ ก็ทำให้bond yield ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยนะครับ ทั้งตัวสั้นตัวยาวก็หลุด สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านยุโรปนะครับ ก็ทาง บี โอ อี นะครับ มีการลดดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า basis point นะครับ สู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับผม ทางฝั่ง จี ดี พี ไตรมาส สอง ของยุโรปเนี่ยก็เติบโต ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบรายปีก็เติบโตแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดคาดนะครับ หลักๆก็จากฝรั่งเศส อิตาลี สเปนนะครับที่เติบโตได้ดี แต่ว่าเยอรมันเนี่ยยังค่อนข้างซึมๆนะครับ ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยก็ปรับขึ้นเล็กน้อยเป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านจีนนะครับ ฝั่ง manufacturing เนี่ยหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สาม แล้วนะครับ ส่วนฝั่ง non manufacturing ยังอยู่ในโซนขยายตัวนะครับ แต่ปัจจุบันเริ่มมีการชะลอตัวลงแล้วครับ ส่วนฝั่งส่งออกที่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ฟื้นตัวได้ดีก็เริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวลงเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามครับตัว industrial profit เดือนมิถุนายนนะครับก็บวก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ถือว่าเติบโตได้ดีกว่าเดือนพฤษภาคมเยอะมากๆครับ ต่อไปก็มาดูราย sector กันนะครับ ก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ยังคงโดนแรงเทขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากมีการประกาศงบของตัว Amazon ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ ก็ราคาหุ้นเนี่ยก็ร่วงลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในคืนวันศุกร์นะครับ แล้วก็ฉุดตัวอื่นลงไปด้วยครับ แล้วก็ตลาดปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการ rotate กลับมาเล่นฝั่ง defensive กันมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม utility ที่บวกได้ดีมากใน week ที่ผ่านมา แล้วก็พวกกลุ่ม healthcare กับ consumer staple ก็ ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับผม ด้านราคาน้ำมันนะครับก็ปรับตัวลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยออกมาอ่อนแอนะครับก็บ่งชี้ถึงอุปสงค์น้ำมันที่อาจจะชะลอตัวลงนะครับ ส่วนสินทรัพย์ที่บวกได้ดีสวนทางตลาดก็จะเป็นทองคำนะครับที่เป็น safe haven ของนักลงทุนนะครับก็เป็นการลดความเสี่ยงต่อด้านเงินเฟ้อแล้วก็ทางด้านความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับผม ต่อไปจะมาอัปเดตประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ แล้วก็มีการจะมีการคาดการณ์นโยบายกับทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐด้วยครับผม ก็หลังจากที่ทางไบเดนนะครับถอนตัวไปแล้วก็ส่งกามาราแฮร์ริสขึ้นมาเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตแทนนะครับ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีการเรียกคะแนนนิยมกลับมาได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ปัจจุบันก็คะแนนของทรัมป์กับแฮร์ริสเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเลย ก็เรียกได้ว่าผลการเลือกตั้งก็ออกได้ทั้งสองหน้าแล้วครับตอนนี้ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในอดีตตลาดหุ้นมีการ react กับผลการเลือกตั้งยังไงบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มจากตัว bond yield ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ถ้า Republican sweep หรือว่าชนะการเลือกตั้งและได้ครองทั้งสภาบนสภาล่างนะครับ ตัว bond yield เนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นประมาณ สามสิบ basis point นะครับ หลังจากผ่านไป หก เดือนนะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามตัว bond yield เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงถ้าเกิดเป็น Democrat sweep นะครับผม ก็ในด้านของตลาดหุ้นนะครับ ในยุคของ Democrat เนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มที่มีความ sensitive ต่อดอกเบี้ยอย่างพวก Tech กับ Healthcare เนี่ยก็มักจะปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ จากการที่ bond yield มักจะลดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคของ Republican กลุ่มพวก Defensive อย่างพวก Consumer Staple Utilities นะครับก็มักจะปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับผม ส่วนตารางด้านล่างนี้ครับจะเป็นการคาดการณ์นโยบายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอแบ่งเป็น สี่ กรณีแล้วกันนะครับ เคสแรกนะครับ ก็กรณีที่เป็น Republican sweep นะครับ ก็ ถ้าเกิด Republican เนี่ยชนะทั้งสภาบนสภาล่างนะครับ ก็คาดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราภาษีต่อคู่ค้าในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเยอะมาก ๆ ในส่วนของทางจีนนะครับผม แล้วก็ด้าน นโยบายเกี่ยวกับการ ผู้อพยพใหม่นะครับ ก็จะมีการ tightening มาก ๆ ครับ ก็จะมีคาดว่าตัวจำนวนผู้อพยพใหม่เนี่ยจะมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับผม ส่วนนโยบายการคลังนะครับ ก็จะมีการปรับลดภาษี personal tax นะครับ แบบถาวรเลยนะครับ แล้วก็ จะมีการปรับลดอัตราภาษี corporate tax ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีการคาดการณ์ว่าตัว deficit ของสหรัฐที่ปัจจุบันก็ deficit ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็จะ deficit มากขึ้นไปอีกนะครับผม ต่อไปนะครับกรณีที่สองนะครับก็จะคล้ายๆกับกรณีแรกนะครับก็คือ Republican เนี่ยชนะ White House นะครับแต่ว่าตัว Congress เนี่ยจะเป็นการแบ่งเสียงกันนะครับผมก็คาดว่าจะมีการเพิ่มอัตราภาษีเช่นเดิม แล้วก็มีการ จำกัดการอพยพเข้าใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว tax cut เนี่ยก็จะเป็นคาดว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นครับไม่ไม่ได้ถาวรเหมือนเคสแรก แล้วก็ตัว deficit เนี่ยอาจจะมี การ lower deficit นะครับก็คือ การใช้จ่ายของภาครัฐอาจจะไม่ได้มากเท่าเคสแรกนะครับ แล้วก็เคสที่สามนะครับกรณีที่ Democrat ชนะ White House แต่ว่า Congress เป็นการแบ่งเสียงนะครับ ก็คาดว่าตัว tariff ที่ที่จะไปเพิ่มภาษีกับคู่ค้าเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเพิ่มแค่กับทางจีนนะครับผม แล้วก็จะมีการความเข้มงวดเกี่ยวกับพวกตัวเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะส่งออกไปทางจีนด้วยครับ ด้านจำนวนคนอพยพเข้าใหม่ก็คาดว่าจะไม่ได้ลดลงมากเหมือนกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์จะชนะนะครับ แล้วก็ตัว tax cut ก็จะเป็นชั่วคราวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัว benefit spending ต่างๆนะครับที่ ทางไบเดนเนี่ยเขาเคยทำไว้มีนโยบายต่างๆ พวก ไอ อาร์ เอ ที่จะสนับสนุน benefit ต่างๆ ในประเทศนะครับ ก็คาดว่าอาจจะลดลงนะครับ จากการที่ตัว Congress เนี่ยมีการแบ่งเสียงกัน แต่ในกรณีสุดท้ายนะครับสำหรับ Democratic Sweep ก็คือ Democrat เนี่ยชนะทั้งสภาบนสภาล่างนะครับ ก็คาดว่าตัว benefit spending ตรงนี้ที่โจไบเดนเคยทำไว้เนี่ยก็อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็จะมีการ tax cut ให้กับแทบทุกกลุ่มเลย ยกเว้นกลุ่มที่มีรายได้สูงนะครับ เพื่อเพิ่มความ กระจายรายได้นะครับผม แล้วก็คาดว่าจะมี higher deficit นะครับ ก็คือจะขาดดุลเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับผม สำหรับเรื่องถัดไปนะครับ ก็จะมาฟังสรุปผลการประชุม บี โอ เจ กันนะครับ แล้วก็อัปเดตตลาดหุ้นภาพรวมต่างๆด้วยครับ โดยในการประชุมวันพุธที่ผ่านมานะครับ ทาง บี โอ เจ เนี่ยมีการเพิ่มดอกเบี้ยสู่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิม ศูนย์ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ก็ส่งผลให้เงินเยนเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงแรงนะครับผม แต่จะเห็นได้ว่ากลุ่มธนาคารนะครับยังคง perform ได้ดีอยู่เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ บี โอ เจ เนี่ยจะมีการลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลลงไปนะครับ จนถึงเดือนเมษายนปี สองสิบหก เลยนะครับ โดยจะซื้อลดลงประมาณ สี่แสนล้านเยนต่อไตรมาสนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาเข้าซื้ออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด แสนล้านเยน แต่ว่าจะลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงระดับ สองจุดเก้า แสนล้านเยนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ บี โอ เจ เนี่ยมีการถือพันธบัตรที่น้อยลงประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยในระยะถัดไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็มองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับ โดยถ้าเกิดเรามาดูจากกราฟด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่าประเทศที่มี อี อาร์ อาร์ สูงนะครับ หรือว่าตัว Earning Revision Ratio เนี่ย สูงนะครับ มักจะเป็นประเทศที่สร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับ ก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการปรับประมาณการกำไรในรอบ สาม เดือนสูงที่สุดในโลกด้วยนะครับ ซึ่งตัว อี อาร์ อาร์ เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยติดลบนะครับผม แล้วก็ถ้าเรามาดูกราฟย้อนหลัง สามสิบ กว่าปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว อี อาร์ ของญี่ปุ่นถูกปรับขึ้นติดกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ จนปัจจุบันก็อยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวไปแล้ว ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นภาพที่สวนทางกับกลุ่ม develop market อื่นๆนะครับที่ปัจจุบัน อี อาร์ อาร์ เริ่มเป็นขาลงเริ่มปรับตัวลงนะครับ รวมถึงเริ่มอยู่ต่ำกว่าระดับ หนึ่ง ด้วยนะครับ ก็สะท้อนว่ามีจำนวนหุ้นที่ถูกอัปเกรดน้อยกว่าหุ้นที่ถูก downgrade ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มองว่าหุ้นญี่ปุ่นน่าจะไปต่อได้นะครับ จากการที่กำไรบริษัทหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ครับ แล้วก็นี่คือเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องมาติดตามในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมนะครับ จะมีตัวเลข จี ดี พี ของอินโดนีเซียออกมานะครับสำหรับไตรมาส สอง ครับ ทางด้านสหรัฐก็จะมีตัวเลข ไอ เอส เอ็ม Service Index ออกมาครับ ต่อไปในวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ จะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของไทยออกมาครับผม แล้วก็วันที่ แปด นะครับ จะเป็น interest rate decision ของทางฝั่งอินเดียนะครับ ว่าจะมีการปรับขึ้นหรือลดดอกเบี้ยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วันที่ เก้า นะครับ จะมีตัวเลขเงินเฟ้อของทางจีนออกมาครับผมสำหรับ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็พบกันใหม่วีคหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP FUND ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง